สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้เราก็จะมาปลูกสับปะรดสีกันอีกนะคะ เพราะสับปะรดสีตอนนี้นะคะเขาขยายออกมาเต็มบ้านเลยแหละค่ะเขาแตกหน่อเยอะมาก เราก็เลยต้องขยายกระถางเขาเพิ่มนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะใช้กระถางขวดพลาสติกแบบนี้นะคะอันนี้เป็นขวดน้ำเป็นขวดน้ำรุ่น หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ เราก็มาตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งขวดค่ะ แล้วก็พ่นสีเจาะรูแบบนี้นะคะ เจาะรูแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาเชือกมัด นี่นะคะ อันนี้เชือกเชือกไนล่อนธรรมดานะคะ เพื่อนๆ เราตัดเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ทบเป็นสองเส้นนะคะ เป็นสองเส้นแบบนี้ แล้วก็ทบทบปลายแบบนี้นะคะ ทบปลายแบบนี้ เราก็เอาเชือกนี้นะคะ มามัด มามัด มามัดขวด ให้เป็นที่แขวนนะคะ มามัดขวดให้เป็นที่แขวน นี่นะคะ เราก็ใช้เส้นคู่เลยนะคะ เพื่อนๆ ใช้เส้นคู่เลยค่ะ แล้วก็มัดให้เขาอยู่ข้างนี้หนึ่งข้างก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเราก็จะใช้ปลายเชือกอีกข้างหนึ่งมัดนะคะ ค่ะ มัดแบบนี้เลยนะคะ มัดแบบง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำหนักดินนะคะ เพราะว่าสับปะรดสีเราจะใช้มะพร้าวสับนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็เอาอีกปลายหนึ่งตรงนี้นะคะ มาใส่อีกข้างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราได้สองสองผูกเชือกสองข้างแบบนี้นะคะ เราก็เตรียมเอา มะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับลงกระถางไว้เลยค่ะ ลงกระถางไว้เลยนะคะ ลงกระถางไว้เลยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ พอประมาณ พอให้เขามีที่ยึดรากนะคะ แล้วเราก็เอาสับปะรดสีนะคะ สับปะรดสี อันนี้พันนีโอนะคะ พันนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผสมอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ปลูกผสมกันเลยนะคะ เราก็ใช้เขาลงไปเลยแบบนี้นะคะ ปลูกเขาลงไปเลยแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เราใช้ขวดครึ่งขวดนะคะ ใส่การที่เราใช้ขวดครึ่งขวดเราจะ ปลูกเขาฤาษีตรงปลายขวดนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะปลูกปลายฤาษีตรงเขาเขาเขาฤาษีตรงปลายขวดนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็แบบนี้ก็สวยน่ารักแล้วค่ะ เดี๋ยวพอเขาแทงแทงหน่อออกมาใหม่แบบนี้นะคะ เขาก็จะน่ารักเลยค่ะ อันนี้หน่อเล็กๆก็มีนะคะ หน่อเล็กๆ เราก็เสียบไว้เลยนะคะ สับปะรดสีเขาเลี้ยงง่ายนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ค่ะ เราใช้เชือกเส้นสั้นไนลอนแบบนี้นะคะ มีห่วงตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้ตรงปลายขวดนะคะ สอดไป ตรงฝาฝาขวดที่เราเจาะรูไว้นะคะ สอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ สอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ ให้เป็นห่วงอย่างนี้ไว้ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาฤาษีมาขู่มาคล้องตรงนี้นะคะ มาคล้องตรงห่วงตรงนี้นะคะ เราก็ทำปมเพื่อไม่ให้ ไม่ให้เชือกลื่นนะคะ เพื่อไม่ให้เชือกลื่น แบบนี้นะคะทำปมแบบนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ ทำปมแบบนี้ไว้นะคะ นี่นะคะ ตรงข้างในนี้ เราจะมัดหรือไม่มัดก็ได้นะคะ จะมัดก็ได้หรือไม่มัดก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเขา ไปปิดไว้ที่ก้นขวดนะคะ นี่นะคะ เราก็ถ้ายาวไปเราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ตัดตรงนี้ทิ้งเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ได้ลักษณะนี้ เราก็เอาฝาขวดนี้นะคะ มาปิดที่ขวดนี้เลยค่ะ มาปิดที่ขวดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แต่ห่วงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาฤาษีมามาปลูกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีการนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราได้ได้ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกเขาฤาษีตรงนี้นะคะ แต่เราจะปลูกเขาฤาษีแบบมีดอกไม้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เขาฤาษีเราก็เก็บมาจากสวนเหมือนเดิมค่ะเก็บจากสวนเหมือนเดิมนะคะ เราก็ใช้การมัด มัดจุกไว้เลยนะคะ มัดจุกเขาฤาษีไว้เลยค่ะ มัดจุกแบบนี้ไว้เลยนะคะ ค่ะคล้องไว้แบบนี้เลยค่ะ คล้องไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ นี้นะคะ คล้องไว้แบบนี้นะคะ เราก็ใช้ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ที่เรามัดปมไว้ เราก็เอาลวดที่เราเตรียม มัดเขาฤาษีไว้ มาคล้องเลยค่ะ มาคล้องลักษณะแบบนี้นะคะ คล้องลักษณะแบบนี้ เราก็งอลวดลงลง เพื่อให้เขาฤาษีอยู่ในดอกไม้นะคะ อยู่ในดอกไม้ แล้วก็งองอลวดลงไปเลยนะคะ งอลวดลงไปเลยค่ะ ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าถ้าตรงนี้ลวดหย่อนเกินไปนะคะ เราก็งอลวดขึ้นเลยค่ะ เราก็งอลวด งอลวดขึ้นมากขึ้นเลยนะคะ เราก็จะได้ที่ปลูกสับปะรดสีแล้วก็ดอกไม้กับเขาฤาษีแล้วนะคะ ทีนี้ช่วงนี้ถ้าช่วงนี้ห่างไปนะคะ ใช้ดอกไม้ ที่เรามีในที่เรามีแล้วก็เราทำไว้แล้วเนี่ยนะคะ ก็มัดแบบนี้เลยนะคะ มัด เป็นเป็นพุ่มดอกไม้แบบนี้ค่ะ เราจะใช้ดอกไม้สองดอกหรือสามดอกก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ใช้สลับบาง นี่ค่ะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยน่ารักเลยละค่ะ เราใช้วิธีนี้ปลูกก็ได้นะคะ ก็เก๋เลยละค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็จะได้ที่ปลูกสับปะรดสีและ เขาฤาษีนะคะ ในแบบนี้ก็น่ารักเป็นอีกแบบเลยละค่ะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ